รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง งานดีละเงินก็ดีจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่งจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน
ชุบ
โอ้ย สวัสดีคร
สวัสดีเจ้าค่ะท่านัผู้ชมเจ้าค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐี
บ เศรษฐี บ้านทุ่
บ้านทุ่ง
งโอ้โห
ค่ะ วันนี้ฉันเยเมียนนวกระจาย
จักรบุ๋มเชิญยิ้มครับ
วันนี้พิธีกรรับเชิญหนุ่มหล่อหน้าใสของดิฉันนี่เอาเอาเอา
ก็สวยเหมือนกันก็สวยเหมือนกัน
วันนี้เรามาอยู่กันที่
จังหวัดอะไร
จังหวัดที่ถ้าเพชรดีเยอะไหม
เพชรนี่เยอะ
แล้วทองอ่ะ
ทองก็มีดิ
อ่าแต่แล้ว อ่างใหญ่ๆอ่างทอง
อ่างทอง อยู่ที่อ่างทองอำเภอ
อำเภอรู้สึกว่าจะเป็นแถวแถววิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญ
ใครจะเชื่อว่าทรายเนี่ยต้องอยู่ในทะเล
ครับ
แต่ว่าทรายที่นี่ไม่ได้อยู่ทะเล
อยู่ที่ไหน
อยู่ในจังหวัดอ่างทอง
อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญครับเป็นบ่อทรายที่บอกว่าตรงๆว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันไปคุยกับเจ้าของดีกว่า
เออโอเคเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามเราไปกัน
เออไป ไป ขยันซุ่มซ่ามแล้วเราเนี่ย
ไม่ได้ขยัน
โอ้ยยาย
นี่จะไปกันก่อน
นี่จะได้ไปกันไหมเนี่ยวันนี้
ไปสิไปไหน
อันนี้แต่กลัวช้ามุดดินกันไหม
เอาได้
ไปหนึ่ง
ว้ายไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของจะบิน
ไปคุยเจ้าของพี่การเขารออยู่
ไปไปโอเค
ไปครับคุณผู้ชมครับ
ไปไปไป
ไปก่อนเลยยายโอ้โหไม่ไหวพามาลำบากลำบนก็ไม่บอก
นี่คุณจักรบุ๋ม
อะไรครับคุณยาย
แล้วจะไปหาที่ไหนกี้เนี่ยบอกว่าจะไปหาไปหาคุณไหนบอกมามาไง
พื้นที่มันต้องหกร้อยกว่าไร่เราต้องตั้งใจหานิดนึง
เออ
เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
นะ
เจออะไรก็กินก่อน ไหนที่ชวนมานี่ไหนบอกงานสบายถ่ายในห้องแอร์ไหนพูดยังไง <laughs> นี่หลอกผมมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้หรอกก็คิดดูเขาเขาบอกว่าเขาเลิกแล้วเขาเกษียณแล้วไงเขาจะทำงานสบายสบาย
เออเหอะโดนหลอกมาแท้ๆงานสบายถ่ายในห้องแอร์
ใช่
นี่ถ้าเดินอีกสองรอบไม่เจอนี่จบไปนะ
จบเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราไปถามเอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ถามสิถามสิ
ลุงลุง ลุง
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่การอยู่ไหมครับลุง
นี่ฮะ
เราหูฝาดไหมนะ ผมหมายถึงว่าเจ้าของบ่อทรายสร้างเงินนะครับผม
ผมนี่แหละครับ
ที่ชื่อพี่การ
คุณการตระกูลธรรมครับ
คุณการตระกูลธรรม
ครับ
ทำไมแต่งตัวเหมือนคนสวน
ไม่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 เหมือนไม่เหมือนตรงไหนอ่ะ
เหมือนคนสวนอ๋อ
ใครบอกคนสวน
เหมือนคนตักทราย
นี่เหมือนกับพูดเกินไปคุณบุ๋ม
ที่นี่ที่นี่ตำแหน่งตำแหน่งหลัก
ตำแหน่งหลักคือ
เออหัวหน้าคนสวน
เอ้าไม่ต้องแล้ววันนี้ครับพี่การโอ้โห
สวัสดีครับพี่กันโอ้ยนี่
โอ้ตายตายตาย
แล้วนี่นี่ประธานโทษนะคะใส่รองเท้าเปื้อนเหลือเกิน
ก็ก็
นี่
อืม
เรา เราทำงานอย่างนี้อยู่นอนกลางดินกินกลางทรายก็ก็ต้องเละๆเทๆอย่างเงี้ย
เหรอ
สมถะสมถะ
สมถะมาก
ใช่
อืม
เนี่ยเราไปกินบุหรี่ไม่สูบผู้หญิงไม่เที่ยว
เราถูรู้ได้ไง
เดือนเดียวฉีดยาสิบห้าเข็ม
ป่วยไงเป็นหวัดเป็นหวัด
ไปออกโดนแดดบ่อย
อ๋
แล้วก็
อ๋อเป็น
อ
ลมแรง
หวัดอืม
ครับผมแหมวันนี้มาเยือนถึงถิ่นบ่อทรายสร้างเงินแบบนี้ครับพี่การ
อ่ะ
อืม
ได้ทราบข้อมูลว่าบ่อทรายเนี่ยมีตำนานแล้วก็มีประวัติ วันนี้พี่การพาผมเนี่ยเดินชมเดินเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได
แล้วก็เล่าประวัติ
้
เจอที่นี่ได้ไงครับผม
โอ้โหเรื่องนี้พูดแล้วมันเหมือนบุพเพสันนิวาส
ครับเหมือนเหมือนเนื้อคู่แล้วนะ
อ่า ใช่
อ่า
คือ ไม่เคยคิดจะมาทำธุรกิจบ่อทรายนะหลังจากที่เมื่อเกือบยี่สิบปีแล้วหุ้นส่วนกับเพื่อนทำที่เมืองกาญแล้วก็ไม่ได้ทำมา
อ่าฮะ
อันนี้อายุมากแล้วห้าสิบกว่า
ครับ
จ้ะ
ก็วางแผนว่าเฮ้ยคุณจะเกษียณตัวเองได้แล้วนะ
แล้วทำอะไร
นะครับ
อืม
กะว่าจะซื้อที่ตั้งยี่สิบสามสิบไร่ปลูกต้นไม้พอพอเราเกษียณปุ๊บเราก็จะมีต้นไม้เราโตเลย
อ๋อ
อ่าก็ไปวิ่งไปหาซื้อที่ นายหน้าเขาเอาโฉนดมาถึงพี่ร้อยแปดสิบไร่เอาไหม
โอ้โห
โอ้โหเอาแค่แค่ยี่สิบ
ตั้งใจจะซื้อแค่ยี่สิบไร่
เออมันไม่กูร้อยแปดสิบนะ
เออแล้วทำไง
เราก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกเอาแค่ยี่สิบไม่มีตังค์
อ่าฮะ
เขาบอกพี่มันทำงานได้นะทำอะไรวะเขาก็บอกว่ามันมีทรายพี่เฮ้ยจริงหรือเปล่าไอเราคนเคยทำบ่อทรายเราก็หูผึ่งเลยเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ
อืม
เออ
เออเขาบอกจริงพี่ ราคาแรงไหมบอกไม่แรงพี่ลองดูแล้วกันขับรถมาดู มันเหมือนบุพเพสันนิวาสเห็น
ที่นี่เลยนะ
เห็นปุ๊บมันเป็นท้องนาหมดเลยไม่มีอะไรเลยเป็นท้องนาหมดเราบอกว่าเฮ้ยติดถนนสี่เลนห่างจากสุพรรณยี่สิบกิโลห่างจากอยุธยายี่สิบห้ากิโล
อ่ะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อ่า
อ่างทองยี่สิบกิโล
คืออยู่ไป
เราเราเราตรงไข่แดงเลย
ไปได้รอบเลย
ไข่แดงเลย
อ่าไข่แดงรอบ
แล้วทำไง
แล้วสี่เลนด้วย
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวขอส่งคนมาตรวจสอบก่อนว่ามีทรายจริงหรือเปล่า
อืม
มารุ่งขึ้นมาเจาะเลย
แล้วปรากฏว่า
วันรุ่งขึ้นเจาะดู
เจาะดูทรายเลย
เจาะดูว่ามีจริงเปล่าแล้วเจอด้วย
อ่าเจอ
เจอ
เจอปุ๊บนั่งจิ้มตัวเลขเลย
ครับ
ยูเรกา
โอ้
ปัจจุบันนี้เท่าไหร่คะ
หกร้อยกว่ากว่า
อุ้ยมันงอก
ซื้อเพิ่มเหรอครับพี่
ซื้อเพิ่มไปเรื่อย
มันงอกมันงอก
ก็ก็คือเราก็รู้ว่าที่เนี่ยพอมันมีทรายเราก็เจาะสำรวจไปเรื่อยๆรอบๆแล้วก็เราก็ซื้อเก็บเป็นทรัพยากรของเราเพราะว่าไม่ไม่บูดไม่เน่า
อ๋อเหรอ ครับ อ่าฮะ
จะดูดเมื่อไหร่ก็ได้ใบอนุญาตเราก็มีพร้อม
จ้ะ
อ๋อ
อ่าฮะเราการดูดทรายนี่มันมีกฎหมายรองรับถูกต้องไม่เราไม่ใช่ดูดทรายเถื่อนไม่ได้มีอะไรนะ
ครับ อืม ของเราถูกต้อง
ถูกต้องตามกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่า
อันนี้อะไรครับม้าหมุนเหรอครับผม
อันอันนี้ปั๊มดูดน้ำ
ปั๊มดูดน้ำปกติที่บ้านตัวเท่านี้
อันนี้ตัวขนาดนี้
แล้วขนาดนี้
อันนี้คืออะไรครับตรงแกนกลาง
อันนี้คือท่อดูด
อืม
เดี๋ยวจะจะมีท่อระดับสิบสองนิ้วยาวตลอดไปสามสิบกว่าเมตรไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เรียกว่าบูมคือตัวประคอง
อ่า อืม
ตัวประคอง
ประคองไม่ให้ท่อมันหักเวลาเราอยู่ใต้น้ำแล้วมันแข็งแรง
ครับ
เพราะมันจะยกขึ้นยกลงมันต้องมีไฮดรอลิกยกอะไรต่างๆคือบางทีมันไปเจอชั้นทรายแข็งๆอันนี้ก็อาจจะต้องกระแทกต้องมีอะไร
อื ม อ่า
หักร้าวอะไรต่างๆทำให้เสียหาย
ใช่นั้น
อืม
ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือทรายหยาบ
สายหยาบ
ทรายหยาบ
ทรายหยาบก็คือทรายก่อสร้างที่เราไปส่งตามแผนคือเดี๋ยวนี้คนเราไม่ค่อยผสมเองแล้วแต่ว่าซื้อตามแผนอันนี้คือส่งตามแผนก็คือไปผสมคอนกรีตนะ
อ่า โอ้อันนี้ทรายหยาบ
อีกอันหนึ่งก็คือ
ทรายหยาบ
กองทางนู้นก็จะเป็น
ทรายละเอียด
ทรายละเอียดแล้วก็มีทรายถม
โอ้
ทรายถมทรายถมก็คือทรายทรายเนี่ยแต่ว่ามันเป็นมันปนเปื้อนดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ที่เขาเอามาทำถนนเวลาเขาบดอัดถนน
โอ้
เวลามาถมที่พวกนี้จะเรียกทรายถม
อันนี้เขาเรียกทรายถม
ได้
หน้าดินที่ได้มานี่ขายไหมพี่กัน
ทั้งขายทั้งให้ฟรี
ให้ฟรีก็มี
บริจาควัดว่าใครมาขอเราให้หมด
อ๋อคือเมื่อก่อนนะถ้าขายก็ขายได้แต่ตอนนี้บ่อทรายมันเยอะแล้ว
อืม ขายได้ เยอะแล้วอ่า
มันเกิดแล้ว
ใช่
มันล้นแล้วก็บริจาคดีกว่าแล้วเราดูดมาในกำลังกำลังการดูดกับกำลังการซื้อเนี่ยพอดีกันไหมครับ
ไม่เท่ากัน อ่าช่วงพีคๆเราขายได้วันละ หกพัน เจ็ดพัน ตัน
หกโอ้โห
หกพันถึงเจ็ดพัน ตันทุกวันนี้เศรษฐกิจว่าแย่ๆเราก็ขายได้วันสามพันเศษๆ
อ่า
ถามว่าอยู่ได้ไหม
ไม่ใช่สามพันบาทนะคะ
พันตัน
สามพันตัน
ตันละร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้โห
ก็วันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าแสนบาท
ก็โอ้โหเฮียใช่โถพ่อจ๋า
อย่าไปยุ่งเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนี่นี่
อยาก
ช่วงช่วงน้ำท่วมทำนาไม่ได้แต่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ
อืม เรามีกำแพง
เรามีกำแพงกั้นน้ำรอบรอบ
อ๋อ
เป็นขอบเลย
เขตของเราทั้งหมด
ปลอดภัยปลอดภัย
เพราะฉะนั้นอ่า
จนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
สนับสนุนโดย สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น นมดีมีคุณ
จนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
มาจากบ่อละ
ขึ้นมาจากบ่อ
พื้นที่สีเขียวกันบ้าง
ครับนิดหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ยอะไร
เงินทั้งนั้นนะเนี่ย
ฮะ
เงิน
มันคือข้าว
หญ้าแพงโกล่า
หญ้าแฟงโกล่านี่คืออะไร
แพงแพงโกล่าคือหญ้าที่สำหรับเลี้ยงม้า
แพง เรียกมา
อ่าเป็นเป็นพันธุ์ที่เอามาเลี้ยงม้าเพราะว่าหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าที่อ่ามีโปรตีนสูง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าม้ากินแล้วโตเร็วแข็งแข็งแรง
อืม อ๋ออ๋อนี่นอกจากทำธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับทรายแล้ว
ไอ้แพงโกล่า ได้
พี่การก็เลี้ยงม้าด้วย
อ่า
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงมาเยอะเลี้ยงไว้สิบเอ็ดตัวความชอบความสุข
อ่า
ขี่ไว้ขี่เล่นสไตล์คาวบอยเรามีความสุขกันนะ
อ่าอ่า
อ่า
แต่เลี้ยงแล้วก็ต้องมีอาหารให้เขาทานสมบูรณ์ด้วย
คือปกติเนี่ยก่อนที่เราจะมาปลูกหญ้าเราเราเราเนี่ยเราก็ไปซื้อหญ้า
ครับ
ก้อนหนึ่งก็ประมาณร้อยสี่สิบบาท
อื
วันหนึ่งก็กินมาห้าหกก้อน
โอ้โห
ก็ค่าค่าอาหารม้าก็วันก็เจ็ดแปดร้อยบาทกับพัน
ครับผม
นะก็ เราก็เอ๊ะที่เราก็ว่างๆเยอะแยะ
อือฮึ
นะเราก็เลยมาพัฒนาปลูกหญ้าเลยต้นไม้กินเพราะงั้น
พวกนี้ต้องซื้อพันธุ์มาไหมครับ
เราก็ไปซื้อพันธุ์มานะช่วงช่วงน้ำท่วมทำนาไม่ได้แต่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ
อ๋อ อืม เรามีกำแพง
เรามีกำแพงกั้นน้ำรอบรอบ
โอ
เป็นขอบเลย
เขตของเราทั้งหมด
้
อืม
ปลอดภัยปลอดภัย
เพราะฉะนั้นอ่าหน้าแล้งก็มีน้ำให้ทำ
ทำให้ทั้งปี
หน้าน้ำเราก็มีน้ำให้ทำ
มีน้ำให้ทำที่เราให้ทำเพราะว่าหนึ่งขอเป็นอินทรีย์จริงๆ
เป็นเกษตรอินทรีย์
ไม่มีเคมี
ไม่ก็ไม่มีเคมีก็คือทำอะไรเนี่ยเราจะต้องหนึ่งเป็นผู้กำหนดสองเราจะต้อง พร้อมที่มีอำนาจต่อรอง
อือฮึ
นี่ชาวนาของเราเนี่ยเนื่องจากไปกู้หนี้ยืมสินมาอำนาจต่อรองไม่มีถึงเวลาก็ต้องอยากจะรีบขายลดดอกเบี้ยเอาเงินไปใช้หนี้เขามันก็ก็ต้องโดนคือเป็นขั้นตอนถูกต้องไหมแต่ถ้าเราสามารถยื้อได้ว่าเฮ้ยกูมีค่ากูเก็บไว้หน่อยได้ไหม
อืม อือฮึ
อ่า
อ่าเราข้าวคือพร้อมที่จะเออมันมีวิธีการของมันอ่ะ
ราคาดีนะ
ครับ
เหมือนอย่างผมเคยบอกว่าทำไมผมจะไม่ทำสวนไม่ปลูกมะม่วง
อือฮึ
ผมบอกผมมีบทดีมาแล้วผมเคยปลูกมะขามหวาน
อืม
สามร้อยกว่าไร่ที่หนองยะป้อง
ครับ
อ่า
ไม่เคยได้สักบาทเดียวเพราะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเราจ้างหมด
เอา เราไม่มีประสบการณ์ด้วย
สอง ตอนที่เราปลูกน้ำมะขามหวานโลสองร้อยกว่าตอนนี้เหลือโลละร้อยหนึ่ง
อืม อืม
เราจ้างเข้ามาเบ็ดเลยต้นทุนเราก็เกือบร้อยแล้ว
หมด
แล้วได้อะไร
ปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งมาเถอะ
ไม่เหลือ ปล่อยเป็นที่
ปล่อยปล่อยทิ้งมันเถอะเพราะอะไรถึงเวลาเราก็ต้องรีบขายไม่รีบขายผลผลิตก็ก็เสียเน่าเหมือนอย่างมะม่วงเนี่ยถึงเวลาแห่ๆมาตูมปุ๊บราคาก็ตกอันอันนี้เราเราเป็นเรา
<laughs> ใช่ อ่า อืม
นั้นผมไปสอนน้องเขาบอกว่า อย่าทำผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นรองคือผลไม้ผลเนี่ย แย่นะ
แย่แย่
เพราะถ้าเราไม่ขายมันก็เน่าถูกต้องไหม
อือฮึ
อันอันนี้คือเป็นข้อข้อข้อเสียเปรียบของเกษตรกรไทย
แต่ว่าถ้าเกษตรกรไทยเนี่ยยึดเอ่อตามแนวพระราชดำรินะผมว่านะเกษตรกรไทยรวยเป็นการปลูกทุกอย่างเป็นแบบว่าผสมผสานนะ
อืม
อ่า
ใช่ไหมผมมีที่สิบไร่เนี่ยนะปลูกข้าวสองไร่ ไอ้นี่หนึ่งไร่นี่หนึ่งไร่แล้วเอาทุกอย่างมาผสมผสานขายแล้วมัน
ได้ตามตามระยะเวลาไง
อ่า
มันหมุนเวียนไงครับแล้วก็
อ่าใช่
ผลิตผลมันไม่ล้นตลาด
ใช่
พอผลิตผลล้นตลาดมันไม่ได้ราคาถูกนายหน้าคนไอ้อะไรนะพ่อค้า
อ่า ครับ
คนกลาง
คนกลางกดราคามันก็ไม่ได้ราคา
เอาเปรียบ
พอมะม่วงออกพร้อมๆกันเยอะๆ
อืม
อ่า
นะไม่ขายก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ขายก็เน่า
ไม่ได้ ก็เน่าโอ้สุดยอด
อ๋อ
นี่นะมี มีเพิงไม้ตรงนี้นะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีค่ะอยากจะเรียนถามพี่การว่าวันนี้กิจกรรมเราเนี่ยวันนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้มาแข่งม้าเราก็นะเป็นคนเลี้ยงม้าชอบม้าก็จะมารวมตัวกันมาแข่งม้ามาแข่งม้าคาวบอยมีอ้อมถังเรียกบาเรลนะแล้วก็
จ้ะ โอ้ โอ้
extreme คาวบอย
เอ็กทีมเอ็กทีมคาวบอย
มีมาราธอนมีหลายอย่างแต่
แล้วก็มีซิกแซกค่ะ
โอ้ค่ะ
อ่า
โอ้เหรอ
แต่เราวันนี้เราแข่งประเภทเอ่อ
วัด extreme
extreme ค่ะ
เอ็กทีมนะคะเสียงแซ่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศในนี้ค่ะ
ม้าม้าจะกลัวเสียงแส้
ไหมนี่ครับทำเป็น wave เลยอ่ะทำเป็น wave
ท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นการแข่งม้าซึ่งเป็นเรื่องราวของไม่ใช่การพนันนะคะแต่เป็นเรื่องราวของการขี่ข้ามเครื่องกีดขวางแล้วก็ขี่อ้อมถังเนี่ยอย่างเงี้ยฟ้าใหม่กำลังสนุกเลยค่ะฟ้าใหม่กำลังลุยถุงเลยฟ้าใหม่นี่ก็มาจากสระบุรีนะคะก็มีอาหารเป็นไงโอชิดีไหม มาฟ้าใหม่เก่งไหมเนี่ยดูดิ นี่นะคะ ขอบคุณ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 ลุงก่อนแล้วขอบคุณค่ะป่ะ ท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะบรรยากาศของคาวบอยซึ่งขี่กันมานะคะสังเกตดูค่ะเนี่ยอาหารการรับประทานอันนี้จะมีมันฝรั่งใช่ไหมคะ และมันเผาแล้วก็จะมีเวลาอยู่ที่นี่นะคะสปาเกตตี้
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกลุ่มคาวบอยพันแปด
เนี่ยแหละคะก็เนี่ยค่ะใช้ถุงเท้าซึ่งใส่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็มาชง <laughs>
ยกขึ้นสูงให้น้ำ
กลิ่นหอมชื่นใจมากมีแก้วกาแฟไหมแก้วกาแฟต้องเป็นกระป๋องกระป๋องด้วยอย่างนั้นอย่างนั้น พี่การคะ ไหนๆที่เราก็ลงจากหลังม้ามาสังเกตคาวบอยไหมคะเวลาลงจากหลังม้ามาสังเกตขาจะถ่างหน่อยค่ะ
คาวบอยที่นี่ไม่ถ่าง
ไม่ถ่างหรอคะ
ไม่ถ่าง
แสดงว่าไข่เล็กสิคะ <laughs> น้องนีน่าขี่ม้าเป็นไหมคะ อายุกี่ขวบแล้วลูก
สิบค่ะ
สิบปีนะคะท่านผู้ชมคะแล้วนีน่าทานอาหารพวกนี้ของคาวบอยเป็นไหม <laughs> อึ๊บนี่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ นีน่าขี่ได้นะคะท่านผู้ชม ไหนเราขี่เดินนม นม ขี่เดินจูงให้หน่อย เป็นครอบครัวที่มาจากนราธิวาสค่ะแล้วก็ที่บ้านเลี้ยงไหม
เลี้ยงครับ
แล้วก็มีความมาตัวเอง อ๋ออันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะลากมาจากปัตตานีไอ้นราธิวาสคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ผมชื่อการุณครับ
คุณ
ไทยสนิท
คุณการุณไทยสนิท
ครับผมมาจากนราธิวาส
นราธิวาสและคุณแม่ คุณกนกวรรณไทยสนิท
ฟาร์มบางนารา
บางนาราความจากนราธิวาสค่ะอุ้ยภูมิใจขอบคุณค่ะขอบคุณ
มึงถามกูไหม ทำได้
ครับ มึงมีแส้มากันไหม
ไม่มีเห็นขอยืมกันอยู่แถวนี้แหละ
เอาเอาแส้มาเลยนะครับทีละคนเลยนะครับ
ลูกชายพี่ถืออยู่นี่ไง อ๋ออันนี้มันไม่ได้ให้ใครตี
โอ้การแสดงนี้เอ่อไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในงานนี้
อ่ามัดมัดมัดปลายมัดปลายบังเหียนไว้แล้วก็คล้องกับฮอนไว้
เออ จูงไปกลางสนาม
เอามึงลองดูก่อน
ท่านผู้ชมเจ้าขาเส้นทางเดินของคนนั้นไม่ว่าจะเริ่มต้นสวยหรูขนาดไหนหรือว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่เลวร้ายต่างๆซึ่งสร้างให้เขาเป็นเศรษฐีและวันนี้เขาทำให้ทุกคนได้รู้ว่าในน้ำมีป่าในนามีข้าวแต่ในบ่อทรายแห่งนี้เขามีทองมากมายเพราะฉะนั้นคนเราชนะก็ด้วยความคิดถ้าคิดได้ ทำดี มีรวยเย้
เพราะปลูกพืชใดๆมักไม่ได้ผล และมีความเป็นอยู่ยากจน ด้วยพระทรงห่วงใยต่อราษฎรทุกหมู่เหล่า
สนับสนุนโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนมดีมีคุณ
จนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
รายการเศรษฐีบ้านทุ่ง และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอนำเสนอพระราชกรณียกิจ เจ็ดสิบ เส้นทางชุดตามรอยพระบาทเชิญรับชมครับ
นับตั้งแต่วันแรกของการครองสิริราชสมบัติ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความตั้งพระราชฤทัยอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรของพระองค์ได้มีความสุขอย่างทับทวี เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาท ขอน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพอันล้ำเลิศ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการอนุรักษ์ผืนป่าต้นน้ำบนพื้นที่แห้งแล้งจากการทำไร่เลื่อนลอยให้กลายเป็นแปลงเกษตรอันเขียวชอุ่ม ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงจังหวัดเชียงใหม่ จากพื้นที่ภูเขาลาดชันสภาพดินมีความแห้งแล้ง ป่าต้นน้ำถูกทำลายเนื่องจากชาวเขาที่อาศัยในบริเวณนี้ได้ใช้พื้นที่ทำไร่เลื่อนลอยย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ จนดินขาดความอุดมสมบูรณ์เป็นบริเวณกว้างเพราะปลูกพืชใดๆมักไม่ได้ผล และมีความเป็นอยู่ยากจน ด้วยพระทรงห่วงใยต่อราษฎรทุกหมู่เหล่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จึงมีพระกระแสรับสั่งให้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงขึ้น ที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อดำเนินการส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมให้เกษตรกรได้มีความรู้และมีรายได้ที่เหมาะสม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชนเผ่า ตลอดจนฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้มีความยั่งยืน พร้อมทั้งได้ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติควบคู่กันไป โดยดูแลชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านบ้านแม่ขนิมเหนือซึ่งเป็นคนพื้นเมืองบ้านน้ำซุ้มบ้านห้วยกวางและบ้านห้วยหม่องซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ามง
แรกๆก็ ชาวบ้านเขาก็ปลูกข้าวปลูกอะไรก็ยังไม่ได้ ยังได้ผลผลิตยังน้อยอยู่มีรายได้เนี่ย ครัวเรือนเนี่ยไม่ไม่ไม่กี่ตังค์นะฮะ จน เราส่งเสริมมาส่งเสริมพืชผัก นะแรกๆก็อยู่ที่ รายได้อยู่ที่หมื่นกว่าบาทต่อปีต่อครัวเรือน จนปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรมีรายได้เนี่ย ต่อครัวเรือน แสนกว่าบาทประมาณแสนสองนะฮะจน ปัจจุบันนี้นะครับ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณบ้านแม่ขนินเหนือได้ดำเนินงานด้านการเกษตรเพื่อส่งเสริมและให้ความรู้แก่เกษตรกร โดยมีการทดสอบและสาธิตการปลูกอะโวคาโดทดแทนการทำไร่เลื่อนลอย และส่งเสริมให้มีการปลูกผักกวางตุ้งผักกาดฮ่องเต้ถั่วแขก ไซโยเต้ ซึ่งได้จัดสรรพื้นที่ภายในโครงการให้ชาวบ้านสามารถเข้ามาเพาะปลูกได้ โดยผลผลิตที่ได้จากการเพาะปลูก จะถูกนำส่งมายังโครงการ นอกจากการดำเนินงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้านยังได้ดำเนินงานอนุรักษ์ทรัพยากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรดินน้ำและป่าไม้ให้คงความสมบูรณ์เพื่อประโยชน์แก่เกษตรกรและประชาชนคนไทยโดยรวม
เมื่อก่อนนี่ก้านเข้าขนาดอะ มาเข้ามาพอกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเดี๋ยวนี้สติ พอดีพอได้ พอใจพอใจกินกันครับ ทางนายหลวงพูดมาเปิดตรงนี้นะ พอกินพออยู่กัน ส่งเสริมปลูกผักปลูกข้าวโพดแล้วบางทีได้ก็ปลูกข้าวโพดกันเนาะถ้ามันดินบดีเพื่อนเอาถั่ว คือปลูก มาหว่านกัน ทีนี้ก็ถ้ามันจะออกหน่วยเพื่อนไปไถ่กบมดลึง ปะให้ดินดีแล้วก็ปลูกต้นไม้กันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งจุดหมายที่น่าสนใจของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงจังหวัดเชียงใหม่ คือสวนกุหลาบหลวงโครงการหลวงห้วยผักไผ่หรือม่อนกุหลาบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวให้สัมผัสกับความงดงามของกุหลาบหลากสีสันนานาพันธุ์กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสายพันธุ์ ซึ่งมีทั้งกุหลาบทั่วไปกุหลาบเลื้อยและกุหลาบแบบไม้ประดับสวน ภายในได้ตกแต่งสวนสวยงามตามสไตล์อังกฤษ นอกจากนักท่องเที่ยวได้เดินชมสวนกุหลาบแล้วไฮไลท์คือได้นั่งรับประทานอาหารท่ามกลางสวนสวย พร้อมสูดกลิ่นหอมหวนของดอกกุหลาบ ซึ่งได้จัดโซนรับประทานอาหารพร้อมทั้งเครื่องดื่มและเมนูผักสดจากโครงการหลวงหลากหลายเมนูไว้เสิร์ฟให้นักท่องเที่ยวอย่างครบครัน และสำหรับใครที่รักและใส่ใจกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ ที่นี่ยังมีมุมขายสินค้าจากโครงการหลวงเช่น สบู่อะโวคาโด แชมพู และครีมนวดผมอะโวคาโดให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพเหล่านี้กลับไปใช้หรือไปเป็นของฝากได้
เราก็ ทำการส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยคือท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะในส่วนก็เชิงเกษตรที่ เราให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้สนใจเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ที่แปลงผักอินทรีย์ของเรา นะฮะผักอินทรีย์ที่เราส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับก็จะมีคณะเป็นกลุ่ม มาจากต่างจังหวัดหรือผู้ที่สนใจมาเป็นคณะคณะบางครั้งก็ทีละ คณะห้าสิบคนหรือหกสิบคนประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราก็มี จุดท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งก็คือสวนกุหลาบหลวงนะฮะสวนกุหลาบหลวงห้วยปักไผ่
ทุกพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้นของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระราชทานให้แก่ชนไทยทุกหมู่เหล่า ต่างได้อาศัยร่มแห่งใบบุญภายใต้พระบรมโพธิสมภารบนผืนแผ่นดินไทย ให้ทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขกันอย่างทั่วล่า เจ็ดสิบเส้นทางตามรอยพระบาท ขอน้อมรำลึกถึงพระเมตตาแห่งความห่วงใย ในความเป็นอยู่ของราษฎรที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด
เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่งเศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่งเศรษฐี บ้านทุ่ง เย้ งานดีละเงินก็ดีจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐี